สวัสดีนักเรียนม สอง ทุกคนนะคะ พบกันอีกนะคะ ในเช้านี้เราเรียนเป็นชั่วโมงแรกในวิชาคณิตศาสตร์ นะคะ กับครูเกียรติมณีอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว วันศุกร์ที่ สาม กันยายน นะคะ เราขึ้นเดือนใหม่แล้วเดือนกันยายน นักเรียนเราจบเรื่องพื้นที่ผิว แล้วก็ปริมาตรไปแล้วนะคะ เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับเรขาคณิตอีกเช่นเดิม บทนี้ก็จะเป็นกล่าวก็จะกล่าวถึงเรื่องเรขาคณิต เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตอีกเช่นเดิมเหมือนบทที่แล้ว ในชั้นม สอง นี่จะพบเจอ เรื่องเกี่ยวกับเรขาคณิตสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมรูปทรงเนี่ย มากกว่าระดับชั้นอื่นๆนะคะ ชั้นม หนึ่ง ก็จะพบเจอไปแล้วเป็นเรื่องการสร้าง ชั้นม สาม กำลังจะขึ้นพร้อมๆไปกับม สอง นี่ก็คือเรื่องความคล้าย ส่วนชั้นม สอง เนี่ยมีทั้งพื้นที่ผิวปริมาตรนั่นก็ถือว่าเป็นเรขาคณิต แล้วก็ยังมีเรื่องนี้ก็คือการแปลง นะคะ ซึ่งทุกอย่างทุกเรื่องที่เขาบรรจุมาในหลักสูตรให้นักเรียนเรียนนี้มันคือมันสำคัญหมดเลย นะคะ อ่าแล้วก็ปีนี้เขาก็ยังเชิญชวนให้นักเรียนสอบโอเน็ตแต่ว่าเขาไม่บังคับอยู่แล้วแต่สมัครใจนะคะ ก็รอฟังว่าผู้อำนวยการจะว่ายังไงจะให้นักเรียนสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมหรือว่าจะให้นักเรียนแล้วแต่สมัครใจก็ไปสมัครเอาเองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาเริ่ม ประกาศมาแล้วประกาศรับสมัครแล้วนะคะ อ่าทีนี้ของเราม สอง ม สอง เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ วันนี้ หลังจากนี้ครูจะไม่มีการทดสอบท้ายบท เพราะว่าครูทดสอบท้ายเรื่องแต่ละครั้งที่ครูสอนทุกครั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครูจะไม่ทดสอบท้ายบทนะคะ ไม่มีการทดสอบท้ายบทหลังจบบทนะคะ เราจะเรียนกันไปเรื่อยๆ คันเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ คะแนนเหล่านั้นแหละ ครูจะเอามาเฉลี่ยเป็นคะแนนตัวชี้วัด คะแนนเก็บนักเรียน คะแนนสอบกลางภาคแล้วซึ่งเราก็สอบไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ยังไม่ทำยังค้างครูอยู่ ครูก็พยายามกระตุ้นส่งแชทไปหา คนไหนไม่ส่งครูบ้าง นักเรียนก็กรุณาใส่ใจสักนิดนึงนะคะทำส่งครูมา เราเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วในการที่จะสอบปลายภาค เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่า อย่านิ่งนอนใจไปนะคะ ถึงเวลาอาจจะเกรดไม่ออกเหมือนเพื่อนเขา เพราะว่าเราไม่มีคะแนนอะไรเลย โดยเฉพาะเด็กชายนิมิต นิมิตเล่น เฟซบุ๊ก ได้ นิมิตอัพ story ได้ แต่นิมิตเข้าเรียนและทำงานของครูไม่ได้เลย ครูไม่เข้าใจนิมิต ไม่รู้เป็นอะไร นักเรียนพบเจอเพื่อนไหมลูกได้ไถ่ถามไหม เขาเข้าเรียนวิชาอื่นไหม หรือว่าเขาไม่เข้าเรียนแต่วิชาคณิตศาสตร์ นิมิตทำไมพอ มามสองแล้วเรียนออนไลน์นี่เหลวไหลมากๆเลยแต่ถ้าเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนิมิตตั้งใจมากๆเลย เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะ ครูเห็นนิมิตเล่นเฟซบุ๊กได้โพสเกมโพสอะไรได้แต่ว่ากลับเข้าเรียนแล้วก็เข้าทำข้อสอบครูไม่ได้ครูทักแชทไปก็แล้วส่งลิงก์ข้อสอบให้ก็แล้วไม่มีการตอบกลับมานักเรียนคิดว่าไง นักเรียนคิดว่าไงเขาเป็นอะไร ไม่ใช่ต่อเฉพาะนิมิตหรอกหลายคนแต่หลายคนก็ยังตอบโต้ครูกลับมาบ้างนะคะมสองเป็นอะไรกันลูกทำไมมันมันเยอะจังเลยที่เป็นแบบนี้มอื่นเขาก็ ก็พอเข้าใจอยู่มันเป็นคนเดิมๆแต่มสองมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลายคน ซึ่งนักเรียนเป็นอะไรไปลูก ทำไมไม่ทำงานส่งคุณครู นะคะ ดูเหมือนว่านักเรียนจะนิ่งเฉยไปเลยแต่ว่าสำหรับคนที่เขาทำดีแล้วนะครูก็ชื่นชมนะมสองหลายคนเขาก็ตั้งใจแล้วเขาก็ส่งเป็นปัจจุบันของเขาในทุกๆชั่วโมง ไม่ต้องให้ครูได้ทวงถามเลยอันนี้ครูขอชื่นชมนักเรียนทำดีแล้วลูกความรับผิดชอบ อยู่ในกมลสันดานนั้นนักเรียนจะเป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหนนักเรียนมีความรับผิดชอบเจ้านายก็ชอบไปทำงานที่ไหนก็ทำได้นานเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นอันดับหนึ่งเลยมีวินัยเป็นอันดับหนึ่งเลยคนแบบนี้ก้าวหน้าเจริญ เจริญก้าวหน้าได้รวดเร็วนะคะเหมือนคนญี่ปุ่นความญี่ปุ่นเขาคนญี่ปุ่นเขาจะรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองอันดับหนึ่งเลยและมีวินัยมากนะคะ ประชาชนของเขาถึงมีคุณภาพ เพราะนั้นประชาชนไทยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มันถึงไม่เขาเรียกว่าการประเทศกำลังพัฒนาเศรษฐกิจเติบโตเติบโตน้อยมาก ถือว่าเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนา แต่ว่าเราก็บอกตัวเองว่าเรากำลังพัฒนาอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะเอาครูนอกเรื่องไปไกลแล้วทีนี้มาดู บทที่สี่บทที่สี่ว่าด้วยเรื่องการแปลงทางเรขาคณิตการแปลงหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงรูปเดิม จากรูปเรขาคณิตอันเดิมเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงในที่นี้ในเรื่องการแปลงเปลี่ยนแปลงไปในที่นี้จะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เปลี่ยนเฉพาะตำแหน่งขนาดของรูปยังเท่าเดิมทุกประการ ถ้ายกภาพที่เปลี่ยนแปลงไปกับภาพเดิมเอามาทับกันแล้วมันต้องทับกันสนิทพอดี ห้ามใหญ่ขึ้น ห้ามขยายใหญ่ขึ้นห้ามย่อเล็กลงถ้าขยายใหญ่ขึ้นหรือย่อเล็กลงไม่ถือว่าเป็นการแปลง ในบทนี้เราจะเรียนการแปลงสามอย่างแปลงสามอย่างสามอย่างคือหนึ่งการเลื่อนขนานซึ่งเราจะเรียนวันนี้สองการสะท้อนสามการหมุนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะพบเจอกันสามครั้งครูจะเรียนสามเรื่องนี้ให้จบเลยในบทเดียวสามครั้งที่เราเจอกันหนึ่งการเลื่อนขนานการแปลงแบบเลื่อนขนานสองการแปลงแบบสะท้อนสามการแปลงแบบหมุนนะคะ วันนี้เราขึ้นหัวข้อนักเรียนขึ้นหัวข้อขึ้นบทที่สี่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยขึ้นหัวข้อบทนะคะการแปลงทางเรขาคณิตแล้วก็ย่อหน้าบรรทัดใหม่ขึ้นหัวข้อการเลื่อนขนาน นักเรียนการเลื่อนขนานคืออะไรก็คือการแปลงทางเรขาคณิตนะคะในการแปลงทั้งสามอย่างที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้นี่ มันจะมีอุปกรณ์ของมัน นะคะมันจะมีอุปกรณ์ของตัวมันเองในการแปลงอย่างเช่นการเลื่อนขนาน เขาก็จะมีอุปกรณ์ของเขาเขาเขาจะมีเขาเรียกว่าอาวุธประจำตัวในการแปลงนะคะ เรียกอย่างนี้นักเรียนจะได้สนใจ ดูให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเทพนิยายหรือในเกมอะไรสักอย่างมีอาวุธด้วยนะคะ ในการเลื่อนขนานมันก็มีอาวุธของมันในการเลื่อน อาวุธนั้นเขาเรียกว่าเวกเตอร์ นะคะเวกเตอร์มีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเวกเตอร์กันเรามาดูความหมายก่อนนะคะการเลื่อนขนานก็คือการแปลงทางเรขาคณิตที่ เปลี่ยนตำแหน่งหรือเลื่อนไปเลื่อนตำแหน่งไปเลื่อนไปในที่นี้เลื่อนจุดทุกจุดเลยนะคะของ ของรูปเรขาคณิตรูปเรขาคณิตนั้นอาจจะมีสามเหลี่ยมจะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมีมุมสามมุมมีจุดสามจุดจุดยอดมุมสามมุมก็จะเลื่อนไปทั้งสามมุมเลื่อนไปในระนาบตามแนวเส้นตรงนะคะเส้นตรงนั้น จะต้องเป็นระยะห่างเท่าๆกัน เช่น จุด A ไปจุด A prime ไปจุด A prime ก็จะต้องเท่ากับจุด B ไปจุด B prime ระยะจากจุดต้นแบบไปหาจุดที่เลื่อนไปนั้นจะต้องเท่ากันนักเรียนดูภาพนี้ นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจอ่านักเรียนดูภาพนี้ ภาพนี้ไม่ใช่รูปกล่องสี่เหลี่ยมนะลูกนี่ภาพต้นแบบครูจะแลเงาภาพต้นแบบก่อน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ครูแลเงานะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D เดิมมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ มันเกิดการเลื่อนไปเป็นรูปสี่เหลี่ยม A B C prime เครื่องหมายแดดตรงนี้เขาเรียกว่า prime เขาอ่านว่า prime ลูก prime A prime B prime C prime D prime กลายมาเป็นรูปไม้ ที่ได้จากการเลื่อนรูป A B C มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้เห็นไหมคะมันแค่เปลี่ยนตำแหน่งไป เดิมมันอยู่ตรงนี้ มันเลื่อนขนานไปไปเป็นรูปสีแดงอยู่ตรงนี้ครูแรงเงาให้มันแตกต่างเดิมมันเป็นรูปสีน้ำเงิน มันเลื่อนขนานไปไปเป็นรูปสีแดง ระยะที่วัดจากจุดทุกจุดจุดทุกจุดก็คือจุด A จุด B จุด C จุด D นี่เขาเรียกเป็นจุด จุด A เลื่อนไปจุด A prime นี่เขาเรียกว่า A prime นะคะจุดที่ได้จากการเลื่อนจุด A เขาจะเรียกว่าจุด A prime โดยใส่สัญลักษณ์แดดตรงหัว A อย่างเงี้ย นะคะเขาเรียกว่าจุดที่เกิดจากการเลื่อนขนานจุด A มาหนึ่งครั้งถ้าสองครั้งจะใส่ double prime ก็คือสอง dash นะคะสอง dash คู่กัน แต่อันนี้มันเลื่อนไปครั้งเดียวจุด A เลื่อนไปยังจุด A prime จุด B เลื่อนไปยังจุด B prime จุด C จุด C ตรงนี้เลื่อนไปยังจุด C prime จุด D เลื่อนไปยังจุด D prime นักเรียนสังเกตระยะที่วัดจากจุด A ไป A prime จาก B ไป B prime จะต้องเท่ากันนี่คือเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้นี่ สองเส้นนี้ สามเส้นนี้สี่เส้นนี้นี่ จาก C ไป C prime จาก D ไป D prime วัดออกมาจะต้องเท่ากันทุกเส้นสี่เส้นเลย เพราะฉะนั้นในการเลื่อนไป จะต้องเลื่อนไปในระยะที่เท่ากันด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่า A ย้ายไป A prime ย้ายไปห้าเซนติเมตรแต่ B ย้ายไป B prime สามเซนติเมตรไม่ได้อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่การเลื่อนขนานละ นะคะผิดละ มันจะต้องเป็นห้าถ้า A ไป A prime ห้าเซนติเมตร B ไป B prime ก็ต้องห้า C ไป C prime ก็ต้องห้า D ไป D prime ก็ต้องห้า นะคะและแต่ละเส้น ที่เราลากจาก A ไป A prime B ไป B prime C ไป B prime D ไป B ขนานกันทุกเส้นนักเรียนสังเกตเนี่ยเส้นบนกับเส้นล่างขนานกัน นะคะเส้นซ้ายกับเส้นขวาเส้นขวากับเส้นซ้ายเนี่ยขนานกัน ทุกเส้นสี่เส้นนี้ ขนานกันไม่มีทางที่จะตัดกันได้ นะคะเลื่อนไปในระยะเท่ากันแต่ละเส้นระยะที่เลื่อนไปก็ขนานกันด้วยเขาถึงเรียกว่าการเลื่อนขนาน แล้วรูปภาพไม่ได้เล็กลงหรือขยายใหญ่ขึ้นเท่าเดิม ถ้าครูเลื่อนรูปสีแดงมาทับรูปสีน้ำเงินก็จะต้องทับกันสนิทพอดีจำไว้นะคะการแปลงขนาดของภาพจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงแต่เฉพาะตำแหน่ง และไม่กลับด้านห้ามกลับด้านเกิดอยู่ๆตั้งขึ้น พอแปลงออกมาแล้วตั้งขึ้นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะห้ามไม่ใช่เลย จะต้องเหมือนเดิม ตั้งแนวไหนก็ต้องตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตำแหน่งลูกเปลี่ยนแค่ตำแหน่ง สมมุติว่าสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้อ่ะ สามเหลี่ยมรูปหนึ่งอยู่ตรงนี้ เอาสามเหลี่ยมหน้าจั่วดีกว่าเดี๋ยวนักเรียนงงเอาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม แบบนี้อ่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนักเรียนจะได้ดู ถ้าเลื่อนขนานไปเลื่อนขนานไปอาจจะเลื่อนไปทางนี้ รูปสามเหลี่ยมก็ยังคงตั้งเหมือนเดิมสมมุติว่ามันเท่ากันนะคะ นี่รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งรูปเลื่อนไปเป็นรูปที่หนึ่งพาม รูปที่หนึ่งเลื่อนไปเป็นรูปที่หนึ่งพาม อย่างเนี้ยมันจะต้องตั้งอย่างนี้ถ้าไปตะแคงพอเลื่อนไปแล้วกลายเป็นว่ามันไปตะแคงแบบนี้ ถือว่าไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่การเลื่อนขนาน รูปภาพยังคงมีแนวตั้ง หรือตะแคงหรือเอียงเท่าเดิมกับรูปเดิมทุกประการเปลี่ยนแค่ตำแหน่งไปเท่านั้นเองเขาเรียกว่าการเลื่อนขนานนักเรียนเข้าใจไหมคะ <coughs> ทีนี้นักเรียนมาเขาสรุปให้บทนิยาม คุณสมบัติไม่ใช่บทนิยามสมบัติของการเลื่อนขนานมีอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งบอกว่ารูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานสามารถทับกันได้สนิทโดยไม่ต้องพลิกรูปไม่พลิกรูปเลย ยกสีแดงมาทับกับสีน้ำเงินไม่ต้องไปหมุนภาพไม่ต้องไปเอียงภาพ ยกมาและทับได้เลยอย่างนี้ถึงว่าเป็นการเลื่อนขนาน ข้อที่สอง ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมเชื่อมนะคะอันนี้ลืมมอมะ ที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันแต่ละคู่จะขนานกันและยาวเท่ากันทุกเส้น คำว่าจุดที่สมในกันก็คือจุดเดียวกันนั่นแหละจุด A ไปกับ A พามเขาเรียกว่าจุดที่สมในกันนะคะก็คือจุดเดียวกันแต่อยู่คนละภาพเข้าใจไหมอันนี้คือภาพต้นแบบอันนี้คือภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน จุด A จากเดิมเป็นจุด A มันจะไปเป็นจุด A พามนี่เขาเรียกว่าสองจุดนี้เขาเรียกว่าจุดที่สมในกันนะคะ เขาบอกว่า <coughs> ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันแต่ละคู่จะขนานกันและยาวเท่ากันทุกเส้นเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วว่าแต่ละเส้นน่ะต้องยาวเท่ากันสี่เส้นเนี้ยสี่เส้นที่เลื่อนไปเนี่ยถ้าเลื่อนไปห้า A ไป A พามห้าทุกเส้นก็ต้องยาวห้าและทุกเส้นก็ต้องขนานกันด้วยนะคะ คุณสมบัติสองข้อนักเรียนบันทึกลงสมุดของนักเรียนด้วยนะคะ ทีนี้อุปกรณ์ทีนี้เรามารู้จักอุปกรณ์ในการเลื่อนขนานของมันอยู่ดีๆมันจะเลื่อนขนานไม่ได้ ถ้ามันไม่มีอาวุธ หรืออุปกรณ์ประจำตัวมันน่ะ <coughs> โดยอาวุธของการเลื่อนขนาน ซึ่งจะมีเสมอ จะมีเสมอต้องมีก็คือเวกเตอร์ นักเรียนเคยเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปแล้วอันเดียวกัน อันเดียวกันนะคะ อันเดียวกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ เวกเตอร์คือสัญลักษณ์ที่บอกทิศทางและระยะทางที่กำหนดในการเลื่อนขนาน เพราะฉะนั้นเวกเตอร์จะบ่งบอกว่าควรจะเลื่อนไปทิศไหนและเลื่อนไปในระยะทางเท่าใด เวกเตอร์จะเป็นตัวบอกนะคะอยู่ดีๆเราจะไปเลื่อนภาพเองไม่ได้ถ้าไม่มีเวกเตอร์เป็นคำสั่ง เวกเตอร์มีลักษณะแบบไหนเวกเตอร์ก็คือเหมือนรังสีลูก เส้นตรงแล้วก็มีหัวลูกศร มีหัวลูกศร เป็นเส้นตรงหัวลูกศร จะไปทิศไหนก็ได้แล้วแต่ ทิศซ้ายทิศขวาแนวตรงก็ได้ เวกเตอร์ได้หมดนะคะ ทางซ้ายนี่ก็ได้ ลงตรงๆก็ได้ ได้หมดนะคะ เวกเตอร์ อย่างนี้เขาเรียกว่าเวกเตอร์หมดเลย เวกเตอร์ <coughs> หัวลูกศรไปทางไหน แสดงว่าการเลื่อนขนานจะต้องไปในทิศทางนั้นจำไว้นะคะ และขนาดของเวกเตอร์ยาวเท่าไหร่ การการเลื่อนขนานของขนาด การเลื่อนขนาดของการเลื่อนขนาดของการเลื่อนขนาน เราจะไม่วัดโดยการวัดว่าไปกี่เซนติเมตร <coughs> เรียนครูขอไปมันระคายคอมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะ